ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันโทรมาจากแผนกให้คำปรึกษาทางกฎหมายของประกันรถของคุณนะคะ คือเราได้รับแจ้งหลายข้อหาเกี่ยวกับการขับรถเร็วเกินกำหนดนะคะ
ครับผม
คุณได้รับใบแจ้งเตือนหรือเปล่าคะ
ครับผม
ค่ะคือใบจับแจ้งว่าผู้ขับขี่ขับด้วยความเร็วที่150กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะค่ะ
อ๋อไม่มีครับผม
แต่ว่า
หา
ตามถนนในกรุงเทพแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีการจำกัดความเร็วที่80กิโลเมตรต่อชั่วโมง คุณทราบตรงนี้หรือเปล่าคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวทะเบียนอะไรครับ
ค่ะคือความเร็วเกินมา 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งจะต้องเสียค่าปรับ
เดี๋ยว
1,000 บาทค่ะ
เดี๋ยวครับทะเบียนอะไรครับทะเบียนอะไร
เราเลยอยากตรวจสอบให้แน่ใจก่อนว่าคุณเป็นผู้ขับตอนนั้นจริงๆหรือเปล่า เพื่อเป็นการเตรียมตัวในการโต้ตอบอะค่ะ
ไม่ไม่ ทะเบียน
ตกลงว่าคุณเป็นผู้ขับตอนนั้นหรือเปล่าคะ
อะไรครับทะเบียนอะไร ทะเบียนอะไรครับ
อ๋อ ขอโทษค่ะ อันนี้สำคัญมากเลย รูปที่ถ่ายได้จากกล้องจับความเร็วอะค่ะ เป็นรถ BMW X6 คุณเป็นเจ้าของรถคันนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ใช่แล้วครับผมรถพ่วงครับผมรถพ่วงครับ
อ้าว ขอโทษค่ะ
ผิดแล้ว
คุณโดนแกล้งซะแล้วล่ะ
ผิดแล้วครับ
<laughs>